โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวโปเกมอนนะครับ จูไคนะครับ ร่างพิเศษกันนะครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้ผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น ร่างพิเศษนะครับ นี่นะครับมันคือตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นร่างพิเศษนะครับ มันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่เข้ามาที่โปเกเด็กนะฮะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นร่างปกติของมันจะคือร่างนี้นะครับ แล้วก็มีร่าง Mega นะครับ แต่ร่างพิเศษจะเป็นร่างนี้โอเคไหมถามว่าความเก่งของมันต่างกับร่าง Mega ไหมก็ไม่ค่อยต่างกันมาก อาจจะมีเรื่อง skill เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการปลดล็อกในโปเกเด็กเนี่ยนะครับ มันจะได้ในส่วนของค่า speed 0.8% นะฮะเรามาดูนะครับ status skill กันนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้มันมีสุ่มในกาชานะครับ การันตีเทพด้วยนะครับ ก็ สุ่มตามจำนวนก็ได้เศษชิปไปเนาะ ซึ่งมีกิจกรรมพอดีนะครับ เรามาเริ่มกันที่ค่าพลังก่อนละกัน เมื่อเราแฟลตแล้วเนี่ยจะได้ที่ 606 นะฮะ stat หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วนะครับ อยู่ที่ 145 นะครับ เลือด 87 โจมตีกายภาพ 81 โจมตีเวท 116 ป้องกันกายภาพ 81 ป้องกันเวท 93 speed 145 เนาะ ก็ตัวนี้เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนั่นเองนะครับ นิสัยเป็นโบราณนะครับผมโบราณ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยผมแนะนำให้เป็น speed up นะฮะ speed up เรามาดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของมันเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ มันเป็นโปเกมอนธาตุพืชใช่ไหมฮะ skill หลักๆเขาก็เป็นพืชนะฮะ มีมังกรแซมมาเล็กน้อยก็ให้ใส่ magnet ไปนะครับ แล้วก็กล่องด้านในเนี่ยนะครับ ถ้า เน้น damage หน่อยก็ใส่กล่องแดงนะครับ เรามาดูเรื่องนะครับความสัมพันธ์โปเกมอนกันนะครับ จับได้ 4 ตัว เริ่มกันที่แชมินน้อยเรานะฮะ แชมินน้อยให้เป็นโจมตีเวทนะครับ แล้วก็มีวิลิซิออนให้เป็น speed แล้วก็ดีเฟียนะครับให้เป็นพลังโจมตีเวทนะฮะ ส่วนเจ้าพูเทล่าเมกานะครับให้เป็น speed เพราะฉะนั้นเนี่ย speed จะมา 2 ตัวนะครับ ก็คือวิลิซิออนกับพูเทล่า ส่วนพลังโจมตีได้ 2 ตัวครับ ก็คือ รีเฟียกับตัวแชมินนะครับ หลักๆก็คือโจมตีเวทกับ speed นั่นเอง ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนอื่นนะครับ ก็ไปดูกันที่ skill กันนะครับ เรื่องที่ skill นะครับ ก็จะมี Overgrow นะฮะ เป็น Passive Skill Overgrow เนี่ยนะครับ เมื่อเรามีเจ้า จูไคตัวนี้นะครับร่างพิเศษนะครับในการต่อสู้ ถ้าโปเกมอนธาตุพืชนะครับ ฝ่ายเรา SP เต็มจะเพิ่มพลังโจมตี 50% ทุก turn ของเจ้าตัวจูไคนะครับ แล้วก็จะลบ วิญญาณป้องกันของศัตรูทั้งหมดก็นั่นก็หมายถึงลบโล่มาตะนั่นเอง เอาง่ายๆเลยเมื่อเลือดเราเต็มพลังโจมตีเราเพิ่มโล่มาตะฝ่ายตรงข้ามหายนะครับ เมื่อต่อสู้โปเกมอนธาตุพืชฝ่ายเราทั้งหมดจะได้ speed 15% แล้วก็มีโอกาส 30% ติด cri ด้วยนะครับผม ในส่วนของจูไคนะครับ จะไม่ติดผลสูญเสียเลือดก็คือจะไม่โดนลดเลือดจากพวกติดพิษหรือ burn เลือดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าดีมากตัวนี้ โอ้ก็ CC กับ buff ลืมเลยนะ แค่ Afterglow skill เดียวอะคิดดูแล้วกันว่า มันพิเศษกว่า ตัวปกติขนาดไหนเนี่ยตัวปกติมันอยู่ข้างๆกันปะ เนี่ยตัวปกติไม่มีเลยเห็นปะ มีแค่ Mega เฉย นะครับ แล้วก็ค่าพลังเยอะขึ้น แต่ว่า skill นี่คือกากมากนะครับ แต่ของตัวนี้พิเศษกว่านะครับ ต่อมา skill โจมตีท่าแรกเป็น Dual Chop นะฮะ Dual Chop เป็น skill โจมตีท่ามังกรนะครับ สร้างความเสียหายเป็นท่ามังกรนะครับ และทำให้ศัตรูนะครับลดเลือดนะครับผม ต่อเนื่อง 3 turn นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ heal ได้โหมีการตัด heal ด้วยนะ แล้วก็โจมตีดูดเลือด 50% นะครับ ก็คือเรามุดเราตีศัตรูไปเนี่ย ก็ดูดเลือดมาจาก damage 50%เป็นของเราเองนะครับ ต่อมา skill ท่าถัดไปเป็น Night Slash นะครับ Night Slash เนี่ยจะเป็น skill โจมตีธาตุความมืดนะครับ ทำให้ศัตรูนะครับเหมือนกันถูกลดเลือดนะครับใน 3 turn แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ ก็ตีเราได้เลือดกลับมาด้วยก็คือ ตีแล้วดูดเลือดอะง่ายๆเลย ต่อมา skill อีก skill หนึ่งก็เป็น Leaf Blade นะครับ Leaf Blade สร้างความเสียหายธาตุพืชนะครับทำให้ศัตรูนะครับ เลือดลด 3 turn เหมือนกันนะครับ ดูดเลือดเหมือนกัน skill นี้สังเกตนะครับ skill โจมตีของเขาเนี่ย3ท่านะครับ ผมบอกเลยว่า มีทั้งพืช มืดและมังกรนะครับผมบอกเลยว่า 3 ธาตุเอฟเฟกเหมือนกันเป๊ะ เปลี่ยนแค่ธาตุนะ ความแรง 75 เท่ากัน มีเอฟเฟกเรื่องลดเลือดนะครับ ตัด heal ศัตรูนะครับ แล้วก็ดูดเลือดได้ 50%ถือว่าดีมาก ต่อมา ultimate เป็น Frenzy Plant นะครับ Frenzy Plant เนี่ยสร้างความเสียหายธาตุพืช โจมตีนะครับ ดูดความเสียหาย 50%เป็นเลือดของเราเอง ถ้าเป้าหมายนะครับถูกติดลดเลือดอยู่ จะทำ damage แรงขึ้นอีก 20%จากค่าสูงสุดของเป้าหมาย ยิ่งเป้าหมายเลือดเยอะก็จะโดนท่านี้แรงมากนะฮะ ถือว่าโหดนะ ผมบอกก่อนเลยว่า skill เนี่ยค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเทียบกับตัวธรรมดาดูดิ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ skill นี้คือ CC ลืมนะฮะสรุปหลักๆเลยนะครับ ผลจาก passive เนี่ยก็คือ เมื่อเลือดเต็มนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% นะครับ แล้วก็ลบโล่มาตามเป้าหมายได้ แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับ ส่วนพวก Dual Chop Night Slash Leaf Blade เนี่ย ความแรง 75 เท่ากัน มีผลดูดเลือดนะครับ 50% แล้วก็ทำให้ศัตรูเลือดลด แล้วก็ตัด heal ได้นะครับ แล้วก็ damage เท่ากันต่างกันที่ธาตุ ส่วน ultimate เนี่ยแรงขึ้นเป็น 125 นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเป้าหมายเนี่ยติด ลดเลือดอยู่นะครับ ก็คือจะโดนแรงขึ้นถึง 20% จากค่าเลือดสูงสุดของเป้าหมายนั่นเองนะครับ skill ยีนเนี่ยนะครับก็ใน 3 turn แรกนะครับได้รับ damage เบาลง 20%หลังจากติด cri เนี่ยเราจะได้ damage 20%เพิ่มขึ้นถาวร1ครั้งนะครับ Assassin ยีนนะ ส่วน skill ลึกลับนะครับ หลักๆเลยก็มีเด้งเลือดต้องใส่นะครับ แล้วก็ speed up ต้องมี โลมาตะต้องมี critical ต้องมีโจมตีเวทต้องมี ส่วน 3 อันที่เหลือเนี่ย เราจะใส่ซึมซับเพิ่มไปก็ได้ แต่จริงๆก็ไม่ต้องใส่มาก เพราะว่ามันก็มีซึมซับหมายถึงการตีแล้วดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ซึมซับ ไปหาพวกสังเคราะห์แสงมาใส่ก็ได้นะครับ สังเคราะห์แสง พวกต้านทานธาตุไฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใส่ได้ เพิ่มโกรธอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ เครื่องประดับเองเนี่ยนะครับ ก็โปเกมอนโจมตีสายเวทเนี่ย ใส่เป็นเซตประดับนี้ก็ได้ครับสคาฟิก 3 ชิ้นนะครับ ที่เหมือนกัน ดีขึ้นมาหน่อยก็ใส่เป็น Supreme นะครับ ประมาณนี้สำหรับเจ้าจูไข่ร่างพิเศษ ก็อย่าไปดูการออก skill กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง skill สวยนะ ผมบอกก่อนเลย พลัง6ล้าน5ใช่ไหมเดี๋ยวหาคู่ต่อสู้ที่ พอสมน้ำสมเนื้อสู้ได้กันหน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage ดีแล้วก็แรงด้วยนะครับตรงนี้ ลองดูครับ หา ตัวต่อสู้ก่อน เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะ ไม่ใช่เป็นตัวแลกเศษอะนะครับ เป็นตัวสุ่มกาชาแล้วก็เศษมาแลกนะฮะ ไม่ใช่ตัวที่เราแปลงมาจากจุ๊บทอนะ ไม่ใช่นะ คนละตัวกัน เดี๋ยวเรามาตีกันท่านี้ก่อนนะครับ เริ่มที่ท่ามังกร Dual Chop เห็นไหมครับ ได้เลือดด้วย เห็นไหม ดูดิ ตีเราได้เลือดด้วยนะครับ ส่วน skill นี้ครับ เป็น skill ความมืดครับ Night Slash นะ ดูดเลือดอีกครับ เห็นไหม แล้วก็สุดท้าย skill พืชก็ดูดเลือดเหมือนกัน ดู ultimate ครับ นี่ Frenzy Plant สวยนะ skill ดูครับ skill โคตรสวยเลยหลักๆคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเล่นกับทีมก็จะได้เยอะ เดี๋ยวลองไปสู้ดูกับตัวอื่นๆ หาตัวเล่นก่อนนะครับ ขอดู skill หน่อย อยู่กับเวลาอยู่กับเพื่อนๆ ไม่พลังมันต่างกันเลยนะ อ่ะโอเค พวกทีมพืชก็ต้องเปิดบัฟประมาณนี้ก่อน แล้วก็ให้เจ้า ตัวนี้มันตี มันได้ skill นะมันได้ buff เยอะมากเลยครับ อ่ะก็ค่าแหละประมาณนี้เวลามันอยู่ด้วยกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ